สวัสดีนะครับวันนี้ก็ จะพากันไปลุย เฮ้ยไม่ใช่ตอนนี้เรามาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับนอนพักที่หุบเขาเล้นรักนะครับนี่นะครับพี่รักผู้นำทางของเรา สันปะเกียะ
ในตำนาน
แล้วแล้วแล้วสามวันนี้พี่เราจะไปไหนกันบ้าง
ก็ไกลสุดก็ได้ได้ติดกับชายแดนของพม่าเลย
อ๋อ
ที่เขาเผาพระ
อันนี้นะครับ
ไม่มีครับไม่มี
สำหรับที่ใครอยากไปเดินทาง แบบผมนะ เราจะนอนในป่ากันสามคืนเลยนะครับเราจะนอนในป่าสามคืนตอนนี้เราแพ็คของนะแต่แต่รอบหน้าถ้าแต่ถ้าไปกันไม่ต้องไปเยอะแบบผมนะครับแล้วก็เตรียมเครื่องนุ่งห่มอะไรให้พร้อมนะทีมงานนี่นะครับพี่หมีนะครับพี่หมึกอ่าพี่โจครับ พี่กัน เนี่ย เดี๋ยวก็รู้นะฮะเดี๋ยวก็รู้เออเห็นเห็นเห็นซ่าๆอย่างนี้นะ อ้าวเดี๋ยวรู้กันนะครับ แล้วสามวันนี้เราจะไปเจออะไรพบกับอะไร เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ เดี๋ยวก็รู้นะฮะ ในระหว่างทางที่ขับมานะครับตอนนี้ก็ คลัตช์ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์หมดเรียบร้อยนะฮะก็กำลังต้องออกไปหาแผ่นคลัตช์มาเปลี่ยนกันบนนี้ละเพื่อจะได้ไปต่อ
แม่แรม
ตอนนี้เราอยู่ที่แม่แรม เนี่ยยางนงยางในเราเตรียมมาหมดนะ เนี่ยยังยันซีมิเล็กนะฮะแต่แผ่นคลัตช์เนี่ยลืมคิดกันไปจริงๆนะครับต้องเตรียมมานะ ซีมิเล็กเอามาทำไมก็คือไอ้พวกบางทีอะขี่ไปครับคันเกียร์มัน มันชนแข้งแข้งแตก น้ำมันเครื่องรั่วอย่างเงี้ยนะครับเหตุเกิดขึ้นได้ถ้ามีพวกหินเยอะๆนะ ก็เตรียมไว้ก็ดีครับ แล้วพวกนั้นไม่ช้ายัง เดี๋ยวเอาใหม่นะ หนึ่งสอง
Yeah.
เอาใหม่
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
โอ้หนักอะไรวะเนี่ย